ทุกคนเคยมีอดีตแย่ๆกันไหมครับ สำหรับผม ช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำที่สุด ได้เกิดขึ้นตอนม.ปลาย แต่ผมก็ได้เจอกับเพื่อนคนหนึ่งครับ ที่เขาเนี่ยได้เข้ามาเปลี่ยนโลกของผมไป
นายทำของหล่นไว้อะ
ขอบคุณนะ
เราขอนั่งด้วยคนได้ไหม เราชื่อตะวันนะ แล้วนายอะ
เราอาทิตย์อะ
ยินดีที่รู้จักนะอาทิตย์ พอดีเราเพิ่งย้ายมา ยังไม่รู้จักใครเลยอะแล้วนี่ไปทำอะไรมา ทำไมผมยุ่งแบบนี้เนี่ย มีใบไม้ติดด้วยฮะ ขอโทษนะ เดี๋ยวเราจะบอกให้ เราไปทำอะไรมา สภาพเหมือนคนโดนแกล้งเลย ใครแกล้งอาทิตย์หรอ บอกเราได้นะ
ไม่มีอะไรหรอก
แล้วเนี่ยอาทิตย์อ่านเรื่องอะไรอยู่หรอ
อ๋อ เรื่องนี่ไง
เฮ้ย เรื่องนี้เราชอบมากเลย
เฮ้ยจริงปะ
เออ
เราอะชอบเรื่องนี้มากเหมือนกัน
แล้วอาทิตย์ชอบตัวละครไหนไม่เท่อะ
เขาชอบตัวนี้
เฮ้ย ชอบตัวเดียวกันเลย
ดีจัง
แล้วอาทิตย์จะกลับกี่โมงหรอ เรากลับกันเลยไหม
ได้นะ
ปะ
เหี้ยง่ายๆแค่นี้กูว่าเราไม่ต้องติวหรอกว่ะ
ก็ตอบว่าใครก็ทำได้
เอาเวลาไปขับรถเล่นดีกว่ามึง
เออกูก็ว่างั้นแหละ
ไปไหนอาทิตย์ขอดูหน่อยดิ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
4 เต็ม 10เองมึงว่ะไอ้จัง
โหโคตรน้อยเลยว่ะ
โง่จังทำไมทำได้แค่นี้เองอ่ะ
เอาขึ้นมาแล้วเว้ย
คะแนนน้อยๆแบบเนี้ยกูไม่อยากได้หรอกอาทิตย์คือมีเถอะคะแนนแค่เนี้ยจะไปใช้สอบที่ไหนได้วะ
ที่ไหน
ปัญญามีแค่นี้หรอ
ที่ไหนเขาก็คงไม่รับหรอกมั้งคะแนนแค่เนี้ย
แล้วเพื่อนไปไหนอ่ะเห็นคุยอยู่คนเดียวไม่ได้คุยกับเพื่อนเหรอวะ
มึงมันไม่มีเพื่อนเว้ยมึงเห็นมึงคุยกับใครวะ
อ้าว อ๋อ รู้มันหลอน เหมือนพ่อมันไง ติดยาติดเหล้า ก็เลยหลอนตามๆกันไป แม่ก็ตาย กูว่าหลอนจริงๆเหรอมึง
แม่งเป็นบ้าหรือเปล่าวะ น่ากลัวว่ะมึงอย่าไปใกล้นะเว้ย
เอาตังกูไปบำบัดพ่อมึงดีไหม เผื่อพ่อมึงจะหาย หรือว่า ออกจากเรียนไปช่วยพ่อทำงานหาเงินซื้อเหล้ากินดีกว่าวะมึง อันนี้น่าจะง่ายกว่าปะ
กูว่างั้นแหละ กูว่าบำบัดก็คงไม่หายวะ
ออกไป
กูว่ามันก็คงรอพ่อมันตายตามแม่ไปแหละ
ไป
น่าสงสารว่าแม่ก็ไม่มี
ดูทำหน้าทำตา พูดแค่นี้โกรธเหรอ
จะร้องไห้ด้วยว่ะ
พ่อก็ตายเฮ้ยไม่ใช่นี่แต่พ่อก็กำลังจะตายนี่มึง
เออตายตามแม่
แม่ตาย เดี๋ยวพ่อก็ตายตามแล้วมึง พ่อขี้เหล้าขนาดเนี้ยเดี๋ยวก็ตายตามแม่มึงไปแล้ว
ออกไปแล้วนะเว้ย
เอาข้าวมันไก่รวมจานนึงครับ
อาทิตย์ มาไม่ชวนเลย
รู้ได้ไงว่าอยู่นี่อ่ะ
อาทิตย์จะไปไหนตะวันก็รู้หมดแหละ แล้วนี่เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูซึมๆอ่ะ โดนแกล้งมาปะเนี่ย
เปล่าอะ
แล้วรองเท้าหายไปไหนอ่ะ หน้าด้วยไปโดนอะไรมาเนี่ย ใครแกล้งอาทิตย์วะอย่าให้รู้นะเดี๋ยวจะไปจัดการแม่งเลย
ช่างเหอะ โดนมาจำอ่ะ
มานี่เดี๋ยวตะวันทำแผลให้
โอ้ย
นิ่งๆสิ ช่วยไม่ได้อาทิตย์ไม่ยอมสู้มันกลับเองเราจะเดินกลับบ้านอย่างนี้หรอ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวตะวันช่วยหา เร็วๆหน่อยดิ เดี๋ยวมืดแล้วจะหาไม่เจอนะ แน่ใจนะว่าที่เนี่ย
ที่นี่แหละ
ไปเร็ว เจอไหมอาทิตย์
อืม ยังไม่เจอเลยอ่ะ แต่จำได้ว่ามันเอามาซ่อนไว้แถวนี้นะ
เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว
เฮ้ย เจอแล้ว เย้ เจอสักที <sighs> เจอจนได้เนาะ ยังไงก็ ขอบคุณนะที่มาช่วยหา
ไม่เป็นไรหรอก เราเต็มใจช่วยอาทิตย์เสมอแหละ ปะกลับบ้านกันเถอะ
มึงกลับมาแล้วเหรอ เองสวย มึงกลับมากี่โมงกี่ยามแล้วมึงดูมั่งไหมเนี่ย ที่รักคุณดูมันดิ เอาวันวันทำแต่ตัวเหลวไหลไอ้เหี้ย มึงไม่ที่
พ่อ พอสักทีเถอะ แม่เขาก็ตายไปนานแล้วอ่ะ ยอมรับความจริงซะบ้างนะ
ความจริงเหรอ ความจริงที่ของมึงวะ ความจริงที่มึงทำแม่ตายเหรอ ฮะ มึงอยากได้เหี้ยจากกูอะมึงจะให้กูยอมรับอะไร ฮะ เหี้ย มึงออกไปเลยเว้ย
เฮ้ย อาทิตย์ เป็นอะไรวะ ตั้งสติก่อนนะเว้ย โอเค โอเค ถ้ายังไม่พร้อมเล่าก็ไม่เป็นไรนะ แต่ตะวันจะคอยรับฟังอาทิตย์เอง
ตะวัน ทำไมชีวิตแม่ง โคตรเหนื่อยจังวะ แต่ก่อน พ่อเราแม่ง เป็นฮีโร่สำหรับเราเลยเว้ย แต่ทุกวันนี้ มันไม่ใช่แล้ว
อันนี้ตะวันก็ไม่รู้จะช่วยอาทิตย์ยังไงนะ แต่ตะวันเข้าใจอาทิตย์ ถึงแม้ตะวันจะช่วยอะไรอาทิตย์ไม่ได้มาก แต่ตะวันจะคอยอยู่เคียงข้างอาทิตย์เสมอนะ เฮ้ย ดูนู่นดิ ดวงอาทิตย์โคตรสวยเลย ว่าไหม
อืม ก็สวยดีอ่ะ มันดูโดดเดี่ยวเนาะ
อาทิตย์ อาทิตย์รู้อะไรปะ ถึงแม้ดวงอาทิตย์จะดูโดดเดี่ยวอะนะ แต่ยังมีดอกทานตะวันที่คอยเฝ้ามองดวงอาทิตย์อยู่นะ แน่ ยิ้มอะไรอ่ะ เขินปะเนี่ย
เปล่าไม่มีอะไร
อาทิตย์ ขอโทษนะ ที่มาสายอ่ะ
สายไป10 นาที เขกสัก10 ทีดีปะ หึ
เฮ้ย อย่าแกล้งกันดิ ไปกันเลยไหม
ฉันดีใจทุกทีที่ได้เจอเธอ
ปะ
เนื่องจากเธอเหมือนดังความฝันฉันหลุดออกมา ฉันรักเธอทุกทีที่ได้เห็นหน้า เพียงได้สบตา ก็รู้ว่าเธอเรื่องจริง ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอกับเธอในวันนี้ ใจฉันยอมพลีทั้งกายให้เธอ ความสุขเล็กๆที่ฉันได้เคียงข้างเธอบ่อยๆมันไม่ใช่เพียงแค่ สิ่งน้อยๆความรักที่เธอ
ตะวัน เราถามอะไรหน่อยดิ
อืม
ทำไมช่วงที่เราเครียดเรื่องเรียนอะ ตะวันไม่อยู่ ตะวันหายไปไหนวะ
ตะวัน ขอโทษนะ
เฮ้ย ไม่ทำได้งั้นดิ อะไร ขอบคุณนะที่ ตลอด3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตะวันเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเรามากๆเลย
ตะวันก็ดีใจเหมือนกัน ที่ได้เป็นเพื่อนกับอาทิตย์
แต่ว่า เราต้องไปเรียนต่อที่อื่นแล้วอะดิ พรุ่งนี้ เรามาเจอกันที่สภาได้ไหม
ได้ดิ งั้น ไว้เจอกันนะ
สัญญา
สัญญา
จะไม่มาลาจริงเหรอวะ
เฮ้ยมึง เหมือนว่าเพื่อนข้างหลังเขาจะยังไม่มีกลุ่มนะลองเข้าไปชวนเขาเข้ากลุ่มดูไหม ลองดูไป
หวัดดี เราน้ำหวานนะส่วนเนี่ยขิม
สวัสดีแก
แกชื่ออะไรอะ
เอ่อ หวัดดี เรา อาทิตย์นะ
อาทิตย์มีกลุ่มหรือยังอ่ะ
กู ยังอ่ะ
มาอยู่กับพวกเราไหม เราขาดคนหนึ่งพอดีเลย
ได้ดิ
งั้นอย่างนี้พวกเราพูดกูมึงกันได้ปะจะได้สนิทกันเร็วขึ้นอ่ะ อืมกูหิวแล้วไปโรงอาหารกันไปปะ
ไป
ไปเร็วไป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 เร็ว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 
ไปไปกินข้าวกันเร็วๆลุก
เร็วลุกเร็ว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 
โอเค
เร็ว
เร็วไปไปไป
เออแล้วนี่อาทิตย์มาจากไหนอ่ะ
อืมเขามาจากชนอ่ะบางแสน
โหกูไปที่นั่นบ่อยมากมึง
กูยังไม่เคยไปเลยอ่ะ พากูเที่ยวบางแสนด้วยดิ
ไว้มีโอกาสไปด้วยกันไหม
ไปปะ ได้ดิเดี๋ยวพาไป
สามคนดิวนะ
ดิวแล้วนะ
โอเค
ดิวนะ
เอ้ย
อี
ห้ามลืมนะ
ได้แล้วนี่กินเสร็จจะไปไหนต่อปะ
เฮ้ยอาทิตย์
อาทิตย์
อาทิตย์เป็นอะไร อาทิตย์
เป็นไรไหม
แกโอเคไหม
โอเคเปล่าเข้าไปนั่งพักตรงนั้นไหม
เอออาทิตย์ กูอยากรู้ว่ะ มึงเป็นโรคกลัวเสียงดังเหรอ
อืม เป็นตั้งแต่มัธยมแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็หาย
เฮ้ยมึง ไม่เป็นไรเว้ย เขาบอกว่า มันรักษาหายได้ เดี๋ยวพวกกูอ่ะช่วยมึงเอง
ใช่ใช่มึงไม่ต้องห่วงเลยพวกกูอะช่วยมึงเต็มที่แน่นอน
เออ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรน้องเพื่อนกันเว้ย
ใช่
มึง
ว่า
กูคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้ววะ
อะไรวะ
อันนี้
เฮ้ยมึง
เฮ้ย
ลืมไปแล้วเหรอว่าที่เขากลัวเสียงดัง
เฮ้ยมึงขอโทษ
มึงเป็นอะไรปะเนี่ย
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไร โอเค
กูโอเคนะ
อืม
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะขอโทษ
<sighs>
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อน
เออนี่มึง พวกมึงว่าเรียนเสร็จแล้วพวกมึงจะไปไหนกันต่ออะ
กูว่า กูจะกลับบ้านว่ะ
อืมอาทิตย์อ่ะ
ส่วนกูก็ กลับบางแสนแหละ มีอะไรก็ติดต่อกันมาได้ตลอดนั่นแหละ
อืมอาทิตย์ก็เหมือนกันละกัน
ใช่ยังไงอ่ะพวกมึงก็เพื่อนกู
ใช่พวกเราอะเป็นเพื่อนกันมาตั้ง4 ปีเนี่ย สนิทกันสุดๆแล้วเราก็จะไม่ทิ้งกันไปไหนตลอดกาลเลยนะเว้ย สัญญานะว่าจะไปเที่ยวด้วยกันเยอะๆเลย
สัญญา
โอเคไหมสัญญา
สัญญา
เอ้ย
ผมไปก่อนนะครับ
เก็บทุกอย่างกลับมาวางตามเดิ
ต่อจากนี้ ผมจะมาหาแม่ทุกปีเลยนะ
ม เอาข้าวของและรูปเธอคืนมา
ผมรักแม่นะ
มาวางไว้ที่เดิ มนั้น ให้ได้มองไปแล้วเหมือนยังมีเธอ ให้มองไปแล้วเหมือนว่าเธอยังอยู่ ต่อชีวิตให้ก้าวไป ให้หายใจไปวันวัน ทุกๆการเดินทางของฉัน ฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลๆ จะดีจะร้ายจะล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดาย
ผมผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายนั้นได้เพราะตะวัน
พอ
แต่ตะวันก็เป็นแค่เพื่อนในจินตนาการที่ผมสร้างขึ้นมาเท่านั้น
ไม่อยู่ในชี
การมีอยู่ของเขานั้นสำคัญสำหรับผมมากจริงๆ
ใน หัวใจ
ตะวัน เราสามารถใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องมีตะวันอีกต่อไปแล้วนะ
กับฉันใน
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
เวลาที่เธออยู่กับฉัน
ลาก่อน
แม้มันจะสั้นเกินไป แต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอ ได้พบกับเธอ